Head down like I was nothing but loyal to you right from the start. You changed up on me as soon as things were getting hard. I've only seen.
โอเคครับผมกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มีช่องสโมกเตอร์เช่นเคยนะฮะ วันนี้ฮะอยู่ในเกมโรม่ากันอีกเช่นเคยนะฮะกระทุน 3,001 บาทนะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะฮะ มาเหมือนเดิม bet 300ไปแล้วกันเกมนี้ ขอหนักๆเลยนะฮะผม <coughs> ติดใจนะครับ bet 300ปกติ bet แต่150นะฮะโอ้โหสวยอย่างนี้300ฮะ ปกติ bet แต่150นะครับช่วงนี้มา bet 300ยาวๆเลยติดใจเลยฮะ มันมาไวจริงๆนะบางที bet 300แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับผมคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะฮะ สวยมาคลิปนี้ขอกำไรสัก600-700แล้วกันเนาะ <coughs> ง่ายๆสบายๆชิวๆฮะ มาอีกสวยเลย นึกว่าโล่จะมาให้ อ้าวสวยมาอย่างนี้ครับผม 3,400 โอ้โหมาอย่างนี้ช่ำๆเลยครับ big win 3,400 รวมยอดเลยครับคุณผู้ชม 6,101 บาทแตกมา 3,100 ครับผมคลิปนี้โอ้โหบอกแล้ว bet 300เข้ามาจริงๆครับผมโคตรจะเอาเลยนึกว่ามันจะแบบ ไม่มาซะแล้ว bet 300นึกว่าจะเหลือทุนถึงพันแล้วค่อยแบบเหมือนเคยนะครับทุนถึงพันมันค่อยแตกให้ โอเคงั้นคลิปนี้ก็เป็นเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับกิจกรรมแจกนะครับผมเราก็มีให้เรื่อยๆนะใครที่มาเม้นมาโผล่บ่อยๆแล้วก็แจกกันไปทันทีนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้ติดตามชมกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ